สวัสดีครับวันนี้วันที่1ธันวาคม2565นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับลูกค้าได้นำ Benz-E300 นะครับเข้ามาฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถนะครับนี่นะครับที่เหลืองหมองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการขัด แล้วก็พ่น Color Lane ให้กลับมาดู สดใส ดังเดิมนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ นี่นะครับเราทำการขัดข้างที่2แล้วนะครับตอนนี้หัวหน้าช่างตานะครับกำลังทำการขัดฟื้นฟูโคมนะครับ แล้วข้างนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับไปหนึ่งข้างนะครับสวยงามมากเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนจบเลยนะครับ และแล้วBenz-E300 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการขัดฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถที่เหลืองหมองนะครับเสร็จเป็นสองข้างนะครับนี่นะครับคือการฟื้นฟูโคมไฟหน้ารถนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่มีโคมไฟรถหน้าที่เหลืองหมองก็สามารถเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอปแล้วก็ถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok นะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ